กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม Phasmo นะครับคุณผู้ชม Phasmophobia part ที่เท่าไหร่แล้ววะ part ที่ 17 ได้ป่าวะpart ที่ 17 นะครับคุณผู้ชมเกือบลืมไอ้เหี้ย <laughs> ลืมจริงนะเนี่ยคุณผู้ชมแม่งเอ้ยนึกจากที่เป็นไข้ผมก็ค่อยๆหายเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> แต่ก็ยังไออยู่นิดนึงนะเพื่อนๆฝากคุณผู้ชมเพื่อไม่การไม่เสียเวลานะก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเพื่อนๆโควิดมันมาแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ก็มันมาแล้วอ่ะก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะคุณผู้ชมออกไปไหนมาไหนก็ใส่แมสกันด้วยนะระวังนะอย่าไปคิดว่ามันแบบกูไม่ติดหรอกกูฉีดยาแล้วอะไรเงี้ย ก็แบบว่าฉีดยาแล้วก็เป็นเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอในเกมก็ได้เลยนะครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ผม ด้วยนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคเราไปเจอในเกมกันได้เลยนะครับเพื่อนๆไป let's go มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็มาเดี๋ยวรอคนเข้ามานะครับผมลืมบอกหน้าคลิปเลยนะครับคุณผู้ชมต้นคลิปหน้าคลิปของกูเนี่ย มันมี เป็น quest นะครับผมก็คือแบบว่าจัดกิจกรรมคริสต์มาสนะครับคุณผู้ชมก็ในเกม Phasmo นะมันจะมีแบบว่าทุกด่านนะครับไม่ทุกด่านสิเกือบทุกด่านนะครับคุณผู้ชมมันก็จะมีต้นคริสต์มาสเขียวๆอย่างเงี้ยเห็นปะผมได้ทำไปแล้วหน่อยหนึ่งไอ้ที่ติ๊กถูกนี่คือทำไปแล้วนะมันแจกของรางวัลนะครับคุณผู้ชมนี่เลยมันก็จะแจกถ้วยข้างหลังนี่ เหมือนฮาโลวีนน่ะคุณผู้ชม เหมือนที่ผมได้ทำฮาโลวีนไปนะครับคล้ายๆกันเลยเดี๋ยวผมจะเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเดี๋ยวอธิบายในเกมไปด้วยก็มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเลือกด่านกันดีกว่านะครับก็คือมันเราจะเล่นโหมดนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมโหมดที่มันเป็นต้นคริสต์มาสนะครับก็คือโหมด intermediate หรือเปล่าวะ โอเคไปกดเลยเฮ้ยมีคนเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราเลือกด่านกันนะด่านที่เรายังหาคุกกี้ไม่เจอนี่ด่านแคมป์ไปเลย สวัสดีครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
โอเคครับ
เงินเหลือเปล่า
เดี๋ยวไปดูแป๊บ
โอเค
อุ้ย
อุ้ย 10,000เลยเหรอซื้อเลยป่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่คนเขาเข้ามากันเลยนะครับเพื่อนๆมาครับ
เป็นคูณ 24
ขอแบบไวๆเลย
คุณผู้ชม เอาเลยมาไวๆ
โอเคครับ
เราจะมาปั๊มคริสต์มาสกันดูกรอบ
เดมอนไปออก
โอเค
เพื่อนดิสวยปะ สวยมาก ไปลุยครับคุณผู้ชมเฮียรอตั้งนานแล้วแม่งรอนานจริงคุณผู้ชมไม่เข้ามาเลยรอมา 4-5 นาทีเนี่ย โหยเดี๋ยวเราเล่นกัน3คนก็ได้คุณผู้ชมผมได้ถามเพื่อนแล้วนะครับว่า3คนนี้สามารถที่จะเก็บคุกกี้คริสต์มาสได้หรือเปล่านะครับก็เก็บได้นะไม่จำเป็นจะต้องเล่น4คนเต็มนะครับคุณผู้ชมมา เดี๋ยวผมจะบอกคุณผู้ชมในตัวไปด้วยนะครับ ก็คือแป๊บหนึ่งเฮีย สวัสดีครับไปลุย
ลุย
ไหนๆก็บูทวินแล้ว
เราก็ต้องเลือกโหมด intermediate นะครับคุณผู้ชมแล้วมันจะขึ้นต้นคริสต์มาสนะครับเราก็จะมีถ้วยชามตรงนี้มาวางแล้วเราก็เดินหาคุกกี้ใน map ได้เลยคุณผู้ชม
ผีเข้ามาก็ผีโยนของเลย
มา เฮ้ย
เฮ้ยแสงสวยแสงสวย
เอาเรื่องว่ะ แสงสวยดี
แต่ว่าสวยเลย
รู้สึกเหมือนโดนแถวๆนี้นะผมได้ยิน
เหรอ
พอเข้าปุ๊บมันแปะเลยอ่ะ
เกาปืนมันแบะเลยเดี๋ยวผมปรับภาพแป๊บนึงคุณผู้ชม
ผมขอจุดแคมป์ไฟนะ
เราปรับสูงไปวะ แป๊บนึงนะ
ผมพยายามดูเนี่ยว่าของอะไรมันอาจจะที่
ผมลดเงาลงมาดีกว่าคุณผู้ชม
เนี่ยได้ยินเสียงโดนอย่างเงี้ย
เราจะได้ดูกันเลื่อนๆหูเลื่อนตาเลย
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟ เอ้าเฮียไม่ได้เปิดมิเตอร์
ไปดูไปดู
มันหาคุกกี้เจอเหรอ3 คนเนี่ยนะได้ใช่ไหม
ใช่ผมพอจำได้อยู่ตรงไหน
ได้ได้ได้เดี๋ยวหาให้ผมจำได้อยู่
เหรอ
ได้เหมือนกันนะ
อ๋อปัง
ผมว่าน่าจะใกล้ครบแล้วนะ
ข้างหลังมีสองอันข้างๆกัน
โอ้
ตรงแบบไม้ผมอะ
หาได้จริงด้วยวะ
เท่าไหร่แล้วผมเจออันหนึ่ง
ยังอ่ะ
โอเคครับ ห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำไม่มีมั้งมีเต็นท์อันหนึ่งแล้วก็มีเต็นท์แดงอันหนึ่ง
มันมี6 อันนี่คุกกี้
ใช่ กี้มี6 อัน เออกูมาเดินหาคุกกี้อะผีไม่ได้หาเลย
ขาวยัง
คุกกี้ครบแล้ว
โอเคครับ
ไปหาผีหาผี
หาผีเลยหาผีเลย เอาเดินมาไม่ได้เปิด
เราต้องถ่าย
EMF
ด้วย
ไม่ต้องถ่ายแค่หาแล้วออกอ่ะมันง่ายเกินภาพนี้
ดี หาแล้วออกมันง่ายเกิน หาแล้วรีบออกเลยผีอยู่ไหนวะ อยากได้ต้นคริสต์มาสแล้วว่ามันจะได้เป็นลูกแก้วหรือเปล่าวะคุณผู้ชมน่าจะเป็นแบบว่า <coughs> โอ้ย น่าจะเป็นว่าแก้วนะเป็นลูกแก้วคริสต์มาสแต่คุณผู้ชม
ผีรับไปดิ
น่าจะสวยน่าดูเลยสวยกว่าฮาโลวีนหรือเปล่าเรามาลองวัดดู
ผีง่วงนอน
ผีว่างนอนว่ามึงไม่เจอเลยอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ย Ghost Ghost ไปไหน Ghost
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้แคมป์ไฟมันดับไวอะไวไวโคตร
หาไม่เจอเลยนะเราเนี่ย
อาจจะเพราะอากาศหนาวมั้งคุณ
อากาศมันหนาว
เป็นไปได้อุ้ย
เฮ้ยดัง
เยอะง่ายไปปะ
เอาทำไมผมไม่ดังอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
มันก็ขึ้นอ่ะ
เออ กูเชื่อใครดีวะ
แป๊บนึงแล้วแบบผีมันทำอะไรทำไมอยู่ๆมาถึงปี5
ไม่รู้ดิ
ใช่ผมก็บอกคุณอยู่ว่าตรงเนี้ยผมได้ยินเสียง
เฮ้ยผีบ้าบอ
อะไรวะคุณผู้ชม
ผมเข้ามาแล้วผมได้ยินเสียงแต่
ทำไมผมไม่ขึ้นวะ
ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
ว่าผีตัวนี้แปลกว่ะ
โอ้ยเฮียกูไอ
ผีตัวนี้เขาอาจจะเล่นทรายหรือเปล่า
เล่นทรายเหรอ
เออว่ะไหนลองเล่นบ้างดิเฮ้ย
เล่นทรายเหรอ อยู่ดีก็ดังมึงอะไรวะงงเลยอะ
ติ๊กเวทแล้วออกเลย
ปังเวทอะ โอเคโอเคไป
มันเนี่ยเชื่อ
ก็เชื่อดิ <coughs> พูดก็เชื่อหมดแล้วตอนเนี้ย เอามันน่าจะอยู่เนี่ยแหละมั้ง
เดี๋ยวผมจะวน ใช่ใช่เซ็ตของเลยเซ็ตของเลย
ไปเซตของดีกว่าคุณผู้ชมไปผีน่าจะอยู่ในนี้นะ
ดับอีกแล้วครับไฟ
อุ้ยแคมไฟดับบัว
Are you here? Where are you? Show yourself.
เดี๋ยวเราดูนี่ดีกว่าคุณผู้ชม
Talk to me. Where are you going? Are you friendly? Are you here? Are you old? Talk to me. Are you here?
ปุ๊บ ตั้งไว้อย่างงี้
Where are you?
แหว เสียมึงหวนใช่ปะ
Where are you?
รอเช็คเกมได้เช็คเกม
ไปบูลลี่เสียงเขาซะแล้วเรา
Show yourself.
Where are you? Where are you?
Talk to me. Where
เฮ้ยโคมันดับอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมึงหนาวเหรอเฮ้ยมึงร้อนเหรอ Hello guys
ผีอะไร ร้อนตอบเลย
Where are you? มันโยนถ้วยชามมึงไหนอะ Where are you Ghost?
ปกติแคมป์มันไม่ได้ดับไวอย่างนี้นี่
What are you doing?
ใช่ผมก็ว่าใช่นะ
เอ้ยดับเร็วมากเลย อะไรใช่แล้ววะ ใครตอบไม่ใช่ผีตอบนะ เราตอบหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยรู้สึกเสียงเท้าผีเร็วอยู่นะเมื่อกี้
เหรอ อุ้ย
ใช่
ผีเหยียบเกลือคือผีไม่ใช่เวทนะ
โอเคโอเคโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้ผีอีเวนต์แล้วเดินเร็วมากเลยอ่ะผีอ่ะ
เดี๋ยววะทำไมกูไม่ดังวะ อีเวนต์เดินเร็วเหรอ
ใช่อีเวนต์แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาเลย
มันเกี่ยวไหม
อะไรวะเฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ผมว่าผีอาจจะแบบเร็วก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยมันโกรธเลยมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วเราแบบจุดไฟเยอะ
เฮ้ ย
ผีดับไฟแล้วจุด
ขอเล่นกองไฟหน่อยไม่ได้เหรอ ไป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  เฮ้ยอีวีเดนมีอะไรบ้างอะตอนนี้
มีไอ้EMF 5
เดี๋ยวไปให้อีกเดียวเหรอ อย่างวะ
ท้า
เอ้าเหี้ย เพื่อนมึงเอาทูบมาปะเนี่ย เฮ้ยแม่ง
ผีไม่ speed เลย
นี่กองไฟว่ะแม่งเล่นกับผีกองไฟว่ะคุณผู้ชม เหี้ยตายเปล่าตายเปล่ารอลุ้นรอลุ้น เอาหายแล้ว
เออให้แบบน้องๆเขาดู
ทำไมผีไม่ speed เลย
วนกองไฟให้น้องๆเขาดูหนึ่งที
นี่ บนกองไฟให้ดังเขาดูหนึ่งที
เมื่อกี้เดินปกตินะครับ
เหรอ
ใช่เขาไม่สปีดไม่ speed เลยขนาดเห็นคุณแล้วอะ
เออ
คือมันไม่เห็นนะเมื่อกี้ผมวนกองไฟ
เฮ้ยค่าต่ำปะ
มัน คือ
เฮ้ยมันกินค่าสมองเราเยอะตัวอะไรวะ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองไปเช็คนะ
จะหมดแล้วอะเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง ผมกินยาไปแล้วขวดหนึ่งหมีหมา
แต่ว่าเรา
ชื่อกูมันเฟี้ยวยังวะหมีหมา
ก็อยู่ข้างในกันนานนะเมื่อกี้
เออแต่ไม่ได้อยู่ในที่มืดนะ
ใช่
คือกองไฟ มันนับว่าสว่างไหม
นับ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  นับมั้ง
ไม่รู้ดินับมั้ง
เช็คเช็คกล้องเช็คกล้อง
อย่าเชื่อ อย่าเชื่อใจผมนะผมว่านับแหละ
เช็คก่อนมี DOTS หรือเปล่าไม่มีกดออฟปะ เฮ้ยแม่งกองไฟแม่ง
แล้วเราจะเช็ค fingerprint ยังไงอะในเมื่อตรงนั้นไม่มีอะไรให้จับเลยอะ
ไม่รู้ดิ จับกีตาร์เอากีตาร์เดียวหรือเปล่า
โหแล้วโห โคตรสว่างข้างหลัง
เออ
โอ้ยนิดหน่อยคุณ
3 hours later.
คุณผู้ชมอย่าลืมไปเล่นกันนะครับ Phasmophobia นะครับคุณผู้ชมเป็นทำ
เช็ค fingerprint ยังไงดีนะ
แต่ว่าเราไม่เห็นอ๋อไม่เห็น
กิจกรรมวันคริสต์มาสกันนะครับเพื่อนๆ เขามีให้ทำก็จะทำไปเถอะเฮีย
แล้วทำไมไม่ฆ่าล่ะ
<coughs> กูจะไอแล้ว อย่าลืมไปทำกันนะครับคุณผู้ชมคำพูดจาริสมา
ผมกินยาไปขวดหนึ่งพี่
อ๋อจริงอ่ะ
ไม่ต้องสนใจคำพูดผมนะเพื่อนๆเป็น character ผมเองนะ ต้องคอยบอกต้องคอยบอก
ใคร ถือบนกองไฟนะครับ
โอ้ยโอ้ย
ของดี
โอ้ยเฮียอยู่นี่กูตายข้างหลังมึง เอาเฮียกูมองไม่เห็นผี ไอ้เฮีย อะไรอ่ะ เอ้า คนจะทำ quest ตายแล้วคุณ
ก็ต้องออกสินะ
ไอ้เฮีย
แต่ว่าผมสงสัยใครรู้จริงๆว่ะ
quest กู
เอาดู
quest กู เรียบร้อยเลย โอ้โหคุณผู้ชม ผมไม่ได้ quest เลยอะ เรียบร้อยเลยโอ้อีเวนต์กูด่านนี้ตายอีกแล้ว เรียบร้อยโอ้โห
งั้นเราก็กลับเลยแล้วกัน
กลับเลย
แบบตัวเดียวมั้ง
กลับเลยกลับเลยกูรอนาน
ตัวเดียวแหละเดาว่า
อะไรวะเอาเร็วอ่ะ
ผมเดาเป็น The Twins ไว้
ปังเดอะทวินเหรอ
มันเดินปกติ
ด้วยความรู้น้อย
เอาเดาอะไรอ่ะมันเอาชิบหายแล้ว ตัวอะไรวะคุณผู้ชมดูดิว่าผมเดาถูกวะ เชียจินโอ้ใจกูอยากตอบชิบหายแม่งปัง
เห็ นปลอม
รู้เรื่อง
เรียบร้อยฮะมองไม่เห็นผีเลยเมื่อกี้
จริง
ก็พี่
มันเพิ่งเกิดเลย
ไอ้นี่ไงผมฟังเสียงอะผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ผมไม่ได้ยินเสียงแม่งเลยอ่ะแล้วอยู่ดีผมตายข้างหลังคนเนี้ยเฮียมองไม่เห็นเลยเกินโหอีเวนต์กู แม่งเอ้ย มาคุณผู้ชมครับก็วันนี้ผมมาคลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับคุณผู้ชมหรือว่าอาจจะไม่สั้นนะพอถึง10นาทีอยู่คุณผู้ชมวันนี้ผมมาแนะนำอีเวนต์หิมะให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับก็ไปเล่นกันได้นะครับผมเขาจัดกิจกรรมให้เราเล่นนะครับคุณผู้ชมไปเล่นเอารางวัลเอาถ้วยเอาโล่อะไรมาตกแต่งตู้โชว์แล้วนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนคนอื่นเขาเข้ามาเขาจะได้มาเห็นถ้วยเรานะครับคุณผู้ชม
อีกเกมอีกเกม
กูจะรีบพูดไปไหนเนี่ย โอเคปะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่านะครับเพื่อน
คนที่สี่หายากจริง
ๆมาครับคุณผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสนุกไม่สนุกไงก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับคุณผู้ชมส่วนใครดูจนจบคลิปก็คอมเมนต์ FC ผมใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าคลิปนี้มาแนะนำอีเวนต์เป็นพวก quest นะครับคุณผู้ชมกิจกรรมนั่นเองนะเพื่อร่วมสนุกในเกม Phasmophobia นะครับเพื่อนๆเย่ เฮ้ยกูจะไอโอเคเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพูดเร็วมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมบ๊ายบายสวัสดีครับผมคำพูดจาอะไรไม่สุภาพขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม เจอคลิปหน้ากันนะครับเพื่อนๆ Let's go.
Yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight.